อีกครั้งและอีกครั้งกับโลกของ Obby นะเจ้าค่ะ อะไรเนี่ย กรีด หวัดดีหวัดดี โอเค ดูเหมือนว่าเราจะต้องมาค้นหา Obby ที่น่าสนใจ เพื่อค้นหาเขาเรียกว่าอะไร ทางนี้ทางนี้ นี่ อันดับแรกเลยเรามาสนใจอันนี้ก่อนนี่ อันเนี้ย มันดูยิ่งใหญ่มาก ท่านผู้ชม ดูดิ มันมีอะไรอ่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ไดโนเสาร์ใช่ป่ะ เดี๋ยวเนี่ยต้องเดินไปดูทางนี้ถึงจะเห็นเนี่ย ไดโนเสาร์อยู่นั่นนะ โอ้โห ตัวเริ่มเลย เรามาลองเล่นกันดูหน่อยไหม นี่ไง นี่ไง ทางเข้า ปุ๊บ นี่เพื่อนๆ มาเล่นอันนี้กันไหมเพื่อน ไปทางนี้เหรอ โอ้ เอาเฮ้ย อะไรกันคะเนี่ย อยู่ๆก็มาตุยเย่เลยนะ นี่เหรอทางนี้ โอเคเพื่อน เรามาแล้ว อุ๊ย เพื่อนหายไปคนนึง อ้าว อุ๊ย ยังไม่ตุย ยังไม่เป็นไร นี่ เห็นป่ะ เห็นไดโนเสาร์ป่ะ โอ้โห ตัวเริ่มเลย ไปต่อ ไปต่อ อุ๊ย มันมีอะไรตกลงมาด้วยอ่ะ โห เป็นแบบที่โลดนะ โลดมาก อุ๊ย เพื่อน ได้ยินเสียงดังอุกอีกแล้ว เพื่อนเป็นไรเปล่า Are you okay? ฮึบ ไปทางไหนอ่ะ อ๋อไม่ทัน โอ้ เรารอก่อน รอก่อน มันต้องกระโดดข้ามถังไปแบบนั้น แบบที่เพื่อนทำอยู่ วาซาน เฮ้ย เพื่อนเราไปด้วย นี่ เรียบร้อย นี่หรอ โอเค อ๋อ กระโดดไปทางนู้นเลย โอ้ โอ้ยปะโถ บื้อนานมาก บื้อ ซื่อบื้ออ่ะ เราเนี่ย พี่ฟ้าเนี่ย ซื่อบื้อจัง มาเร็วเพื่อนมา ไปต่อเร็ว ฮึบ ระวัง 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 นี่ โอ้ อุ้ยเพื่อน ตัวแบนแล้ว เดี๋ยว รอเขาก่อนไหมอ่ะ โอ้โห ไกลเชียว โอ้ อ๋อ เด้งขึ้นมาข้างบนแบบนี้ นี่ไง โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โห คนทำเก่งมาก ทำได้ยังไง แล้วไปไหนต่อเหรอ หมดแล้วเหรอ น่าจะหมดแล้ว เนี่ย เขาบอกว่า soon ใช่ปะอ๋อ The end future update coming soon โอเค อัด ค่ะ ตามมาเลย อ้าว นี่ออกมาข้างนอกแล้วนี่นา เมื่อกี้เหมือนว่าจะมีคนชวนไปเล่น อันที่เขาเป็นคนสร้างแหละ อยู่ทางไหนอ่ะ ไปไปไป อ้าวเพื่อน อันนั้นเหรอ ใช่ไหมอ่ะ เนี่ยเหรอ โอเค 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 นี่เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นอันนี้กันดู เขาบอกว่าเป็นอันที่เขาสร้างเองแบบภูมิใจนำเหนอมาก อันนี้คืออะไรเหรอ easy โอ้ เนี่ย โอ้ นี่ไง คนสร้างนี่มีชื่อคนสร้างอยู่ตรงนี้ แล้วเราต้องเล่นยังไงเหรอคะ อันนี้คือห้องอะไรอ่ะ เข้าไปไม่ได้เหรอ นี่คือผู้สร้างอันนี้นะคะ ไหนลองเดินตามเขาไปดูเผื่อเขาจะแนะนำว่าเล่นยังไง อุ้ย อุ้ย หายไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ โห เข้ามาในห้องอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อ นี่เหรอ เป็นเหมือน ตามหาไอคอนใช่ไหม เฮ้ย เจ๋งนะเนี่ย เจ๋งนะเนี่ย Memory of Coin หาคอย โอเค แล้วออกไงอ่ะ ออกไง อ่ะ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่แล้ว โอ้ นี่คือคอยต่างๆที่เราต้องหา โอเค ได้เลย เนี่ยเหรอ เราหาอันนี้เจอแล้วเราเก็บได้หรือเปล่า มีอันนี้ร้องไห้ มีอันนี้ แล้วก็มีอันไหนอีกอ่ะ อันนี้ RIP นะคะ อันนี้ นี่น่าจะเป็นตุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นแบบน้ำแข็ง แล้วก็มีอันนี้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง อุ้ยเพื่อนปีนขึ้นไปได้ด้วยเหรอ ไหนลองปีนดูบ้างอ่ะ ปีนยังไงอ่ะ อ๋อ เขาปีนกันได้อ่ะ เขาปีนกันยังไงอ่ะ อ๋อ นี่เหรอ ปีนข้างๆนี่เหรอ เฮ้ยใช่ไหม เฮ้ย โอ้ นี่ปีนได้จริงด้วย โอ้โห สุดยอด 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 นี่เจอแล้วอีกหนึ่งอัน เดี๋ยวเราไปกดไลค์ให้เขาก่อน เป็นกำลังใจให้ในการสร้างนะคะ นี่กดไลค์ จริง เรียบร้อย อุ๊ย อ้าว ทำไมอยู่ๆเปลี่ยนอันล่ะ <laughs> เอ้ย มีอีกอันหนึ่งที่เขาอยากให้เราลองเล่นดู โอ้ เนี่ยเหรอ โอ้ ตรงนี้มีที่นั่งให้ด้วย นี้ โอ้ กระโดดข้าม ห้ามเหยียบสีแดง ห้ามโดนสีแดงค่ะทุกคน ฮึบ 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 โอ๊ย อ้าว โดนแล้ว <laughs> เอ้ย ตั้งสมาธิ เราต้องมีสมาธิดีๆเลยนะ อุ้ย แล้วไปไงต่ออ่ะ อ๋อ รอมารับ เจ้าของแมปไปนู่นแล้วค่ะ รอดิฉันด้วยค่ะ คุณเจ้าของ ทุกคนตามมาแล้ว ฮึบ เหยียบสีดำ แน่ เหยียบสีดำ อุ้ย <laughs> ตัวกระเด็นเลยอะ ตัวกระเด็นอะ หัวกระเด็น เอ้า what นี่เลื่อน มันเลื่อนได้ โอ้ ระวัง ระวัง ต้องแม่นๆนะ กระโดดไปเหยียบอันนั้นเลย ฮึบ เฮ้ย อ้าย เฮ้ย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  โอ้มันเหยียบไม่อยู่อ่ะ อู้พอได้อยู่พอได้อยู่ พอได้อยู่ ฮึบนี่หรอโอเค แล้วก็กระโดดข้ามทางรถไฟไปอ่ะให้เพื่อนไปก่อนเลย เราจะได้ไม่ไปบังเขา ฮึบไปเลยเพื่อนไปเลย ฮึบโอเค อันนี้ก็เหยียบอุ้ยมันหายได้ด้วยมันหายได้โอ้ โอเค เรียบร้อยเรียบร้อยใกล้ถึงเส้นชัยแล้วใช่ไหมเนี่ย เรียบร้อยถึงเส้นชัยแล้วเหรออุ้ยถึงเส้นชัยแล้วนี่กดไลค์ให้เลยเก่งมากเก่งมากเก่งมากสุดยอดสุดยอดเรายังไม่ได้กดไลค์อุ้ยนี่เพื่อนเจอเพื่อนอีกแล้วหวัดดีหวัดดีหวัดดีบอยเฮ้ยโอ้โหแต่งตัวแฟนซีมากนายเป็นใครเหรอ เอาว่าเรากลับไปให้คะแนนของแมปนี้ก่อนจริงๆแบบนี้ดีมาก นี่สุดยอดเยี่ยมเลย มีอันไหนที่น่าเล่นอีกบ้างไหมอ่ะ โหอันนี้ของใครอ่ะ อุ้ยของคนรู้จักเราเองกดไลค์ให้ก่อนเดี๋ยวนี่เรามาลองเล่น นี่หรอ ฮึบ โอ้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 เพื่อนเพื่อนโอ้โหเพื่อนไปอย่างคล่องเพื่อนไปอย่างช่ำชองโอ้โหแป้นมันเล็กมากทุกคนความยากของอันเนี้ยมันอยู่ตรงที่ว่า มันเล็กมาก <laughs> ย้ำอีกทีค่ะมันเล็กมาก มันก็เลยยาก โอเคเพื่อนอุ้ยเพื่อนตกล่อง เพื่อนระวังนะ เพื่อนเพื่อนเดินไปแล้วอุ้ยมันยืนซ้อนกันได้ค่อยๆอ้าว <laughs> เขาบอกให้เราค่อยๆแหละอ้าว คุณโรถลงฉกไปเลยอ่ะฮึบเยี่ยมเลยมาแล้วได้แล้วฮึบ ฮึบ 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 ฮึบเย้ยเรียบร้อยอันนี้ต้องแบบไปอย่างเร็วๆ ไปเอ้ย อะไรอ่ะอันนี้เลือกสีเหรออ๋อไม่ต้องเลือกไม่ต้องเลือกไม่เป็นไร อุ้ยโอ้โหทางชันมาก ทางลาดชันอุ้ยแม้แต่เจ้าของแบบก็ไม่รอดค่ะ เดี๋ยวนะเราต้องกระโดดไงให้ผ่านตรงนี้หรอมันผ่านได้จริงๆเหรออ้าว อุ้ยอุ้ยผ่านได้ไงอะ ใจเย็นค่ะ นี่ผ่านแล้วไปเร็วฉันไปก่อนแล้วทุกคน <laughs> ฉันไปก่อนแล้วทุกคนอุ้ยสะพานมันหายเพื่อนระวังนะ ต้นไม้ป่าเขา <laughs> อุ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะที่ย่างบาร์บีคิว เก้าอี้ เตา <laughs> ขอกระทะหน่อยค่ะทอดไข่กินเลยค่ะจังหวะนี้ เอ้ยเอ้ยได้แล้ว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 ฮึบเนี่ย เรียบร้อยอันนี้ กลัวมากบอกเลยกลัวมาก มันหายได้ใช่ไหม เอ้ยโอเคเกือบไม่รอดแน่ เหยียบก่อนเหยียบ โอเคผ่านตรงนั้นมาได้ละใกล้ถึงเส้นชัยยังเนี่ยทำไมยาวจัง อันนี้ทำไงอ่ะเฮ้ย ทำได้ไงอ่ะ อุ้ยเราก็ทำได้อยู่ โอเค โอ้สุดยอดทำได้ไงเนี่ย <laughs> โอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ ยอดเยี่ยมนะนี่กดไลค์อ้าวเรากดไปแล้วเนี่ย กดไหนกด มีอันไหนอีกไหมอ่ะ หาอันที่น่าสนใจก่อนอุ๊ยอันนี้น่าสนใจจัง มันเป็นเหมือนแบบ ป่า เดี๋ยวกดไลค์ให้เขาก่อนนี่โอ้โห สวยมาก ว้าว หรือว่ามันเป็นแบบที่สถานที่ชมเยี่ยมชมเฉย <laughs> หัวทิ่มหัวจุ่มน้ำเลยเมื่อกี้แต่สวยมากเลยนะ เข้าทางนี้หรอหรือเปล่าใช่ป่ะ ไม่ใช่มันเป็นหินเฉยๆ โหอาจจะเป็นที่มาเยี่ยมชมเฉยๆก็ได้แต่แบบสวยมากสวยเวอร์ เนี่ยดูต้นไม้ดูต้นไม้เขาสิ อะไรเราติดอะไรอยู่เนี่ย <laughs> ล้มเหรอล้มนี่มีน้องกระตุยด้วยน้องกระตุย ไงเพื่อน เรียบร้อย น่าจะไม่มีอะไรอันนี้น่าจะแบบเยี่ยมชมเฉยๆอันนี้คือคนสร้างเหรอใช่ไหม เฮ้ยเขามีช่อง YouTube ด้วยเหรอปังนะ เย้วันนี้เราก็ต้องแบบว่า ลา ขอราขอโรมาขอช้างขอม้า <laughs> โอ้ขอบคุณเพื่อนๆนะทุกคนที่ชวนไปเล่นของตัวเองอันนั้นอันนี้นำเสนอได้อย่างดีมาเล่นด้วยกันสนุกสนานปุ้งปิงปุ้งปิง <laughs> โอเคเราต้องจากกันแล้วล่ะนะเพื่อนๆจ๋า เราจะไปแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันใหม่เจอกันใหม่